ย่อหน้านี้นะครับ โดยการที่เรารวมเอาการประมาณค่าอย่างแบบอนุรักษ์แล้วนะประมาณค่าแบบ เอาปลอดภัยไว้ก่อนแล้วเนี่ยนะ ตีแบบตีน้อยๆไว้ก่อนแล้วเนี่ยนะ สำหรับผลกระทบนะครับ ของการที่เรา ปรับปรุงสภาพ ปรับปรุงการปรับอากาศ ให้ดีขึ้นเนี่ยนะ แล้วก็รวมกับการ ปรับผังนะครับที่ทำงานให้มันดีขึ้นเนี่ย สามารถ เดี๋ยวนะ สามารถมีผลต่อ สมรรถนะการทำงานทั้งหมดนะครับ มีผลต่อการ ลางานนะครับแล้วก็การลาออกเนาะ absent นี่มันหมายถึง ขาดงานแล้วก็ turnover นี่ก็คือ ลาออกอะเนาะ แล้วก็ โอกาส หรือผลประโยชน์ในแง่ของการเงินรวมทั้งหมดเนี่ย มันก็ ดูแล้วมันก็เป็นเรียกว่า จะได้ผลประโยชน์ในเชิงตัวเงินนี่กลับมาหลายเท่าเลยนะแบบอย่างง่ายๆด้วย นะครับสำหรับสำนักงานแบบทั่วๆไปเลยแหละนะครับ นะมันก็เป็นโอกาสที่จะได้ ผลประโยชน์ในเชิงตัวเงินแบบ ขนาดใหญ่เลยนะเป็นจำนวนมากเลยเนี่ยนะ สำหรับบริษัทซึ่ง มาเช่าใช้ มาใช้งานอาคารเหล่านี้เนี่ยนะครับ โอเคคือประมาณว่า เอาแค่เราประมาณการตัวเลขแบบในเชิงว่าได้ประโยชน์ ขั้นต่ำที่สุดแล้วเนี่ยนะในเชิงอนุรักษ์ที่สุดแล้วเนี่ย ไอ้ผลประโยชน์ที่เราไปปรับปรุงเรื่องสภาพ อากาศภายในอาคารไปปรับปรุงเรื่อง layout นะครับ ในที่ทำงานนะซึ่งเมื่อกี้ที่เราพูดกันย่อหน้าบนนู่นนะครับข้างบนเนี่ยที่พูดเรื่อง อะไรนะ Open Space มันไม่ค่อยดีแล้วในแง่ของ productivity ปัจจุบันนี้เนี่ยนะครับ แล้วก็ย่อหน้าก่อนหน้านี้ที่เขาพูดว่า ปรับ อะไรนะสภาพภายในอาคารให้ดีขึ้นเนี่ย ตีเป็นตัวเงินได้ถึง108เหรียญต่อตารางเมตรต่อปีเนี่ยนะ เอาแค่ประเมินตัวเลขแบบ ขั้นต่ำแล้วเนี่ยขั้นอนุรักษ์แล้วเนี่ย มันยังช่วยเพิ่ม สมรรถนะการทำงานได้เลยนะครับ แล้วก็ ลดอัตราการขาดงานการลาออกนะครับ แล้วก็ให้ ผลประโยชน์เป็นตัวเงินเนี่ย แบบเหมือนเป็นหลายๆเท่าเลยนะเมื่อเทียบกับเงินลงทุนนะครับเอาแค่แบบสำนักงานทั่วๆไปเนี่ยนะครับ ในขณะที่ ตัวชี้วัดนะครับที่ประเมินสมรรถนะการทำงานได้เป็นตัวเลขเนี่ยนะ รวมทั้งการที่เราเน้นไปที่ความพึงพอใจของผู้ใช้งานอาคารเนี่ยนะ เขาในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ย เรามักจะดูตัวเลขพวกนี้เนี่ยในเชิงทางอ้อมนะเราดูเป็นทางอ้อมเราไม่ได้ดูเป็นผลประโยชน์ทางตรงนะครับ แต่ว่าเอาจริงแล้วเนี่ย เอาใหม่นะนี่เป็นแบบเหมือนภาษาพูดอะก็คือ ตัวชี้วัดสมรรถนะการทำงานนะครับการพิจารณาความพึงพอใจของผู้ใช้งานอาคารนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยในเชิงประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาแล้วเนี่ย มันมักจะถูกพิจารณา ในเชิงผลกระทบทางอ้อมนะครับ แล้วเขาก็เหน็บนิดนึงนะครับเหน็บนิดนึงว่าถ้ามันได้รับการพิจารณา นะอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือมันมีทั้งแบบไม่ได้รับการพิจารณาเลยนะครับแล้วก็ มีการพิจารณาแต่พิจารณาเป็นทางอ้อมเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยในอนาคตนี่นะมันอาจจะกลายเป็น มันอาจจะแบบมีความสำคัญเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าของอาคารแล้วก็ผู้เช่าอาคารนี่นะ มองว่าจะ เรียกว่าอะไรอ่ะเรียกว่าอยากจะได้ return นะอยากจะได้ผลประโยชน์ จากผู้ทำงานเนี่ยกลับมาในผู้ที่ทำงานในออฟฟิศเนี่ยกลับมามากขึ้นนะครับ เนาะก็คือแต่ก่อนเนี่ยไอ้ผลประโยชน์ประเภทได้มาจากการที่ productivity มากขึ้นนะครับแล้วเราต้องลงทุนปรับ thermal comfort เนี่ยแต่ก่อนอาจจะพิจารณาในเชิงว่าเป็นผลกระทบทางอ้อมอะไรเงี้ยหรือว่าแทบจะไม่ได้รับการพิจารณาเลยว่าแบบ ฉันจะลงทุนปรับปรุง ระบบปรับอากาศนู่นนี่นั่นเพื่อให้คนรู้สึกสบายขึ้นอย่างเงี้ย ดูแล้วประเมินเป็นตัวเงินลำบากเหลือเกินอะไรเงี้ยนะ เขาก็อาจจะไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่แต่ว่า พอมันเริ่มมีการศึกษามีตัวเลขที่ประเมินได้ชัดเจนมากขึ้นเนี่ย อนาคตเนี่ยมันอาจจะกลายเป็นสิ่งสำคัญก็ได้ที่เจ้าของอาคารหรือว่าผู้เช่าก็คือบริษัทอะที่มาเช่าอาคารเนี่ย จะเริ่มพิจารณามากขึ้นนะครับเพราะว่าเขาเริ่มมองเห็นว่า เขาจะไปได้ return เขาจะไปได้ผลประโยชน์กลับมาจาก คนที่มาทำงานในออฟฟิศ ของเขาอะนะครับ โอเค ก็อันนี้จบตรงท่อนเกริ่นนำนะครับท่อน intro เขาก็ปูพื้นเรื่องความสำคัญของ thermal comfort ในแง่ที่จะกระทบต่อตัวเงินกระทบต่อประสิทธิภาพการทำงานที่มากขึ้นนะครับ แล้วเขาก็เปิดประเด็นทำนองว่า มันคุ้มนะกับเงินที่ลงไปแล้วก็ เดี๋ยวมันก็จะเริ่มมีงานวิจัยที่พิจารณาในแง่นี้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นนะครับ นี้เดี๋ยวหัวข้อถัดไปก็จะไปดู การพัฒนา มาตรฐานด้านความสบายเนี่ยว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้าง